ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ อ่า มีที่เด็ดนะครับเนาะจากอาจารย์ต๊อกมื้อนี้พาอาจารย์ต๊อกมาบ้านเลยครับเนาะครับ ว่ามีที่เด็ดแบบไหนนะครับเรามาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ อ่า ว่าที่ตรงกับของผู้ใดแน่นะครับ มาเบิ่งเลยครับเด้อที่เด็ด สุดๆเลยครับเนาะครับไปเบิ่งนำกัน ครับนี่ก็อาจารย์ต๊อกก็ อ่าพาเพิ่นมาบ้านเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะให้เพิ่นมาบ้านสวัสดีครับอาจารย์ต๊อกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เนาะมื้อนี้เนาะ ป๊าด ก็เลย อ่า มันตรงใจข้างไหนนะครับ เนาะตรงใจคักแข้งครับเนาะอาจารย์ต๊อกเนาะ
ครับ
สุดยอดว่ะ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งความบังเอิญครับ เบิ่งความบังเอิญ
เบิ่งความบังเอิญแต่ว่าเพิ่นได้มาครับอาจารย์ต๊อกได้มาเนาะอาจารย์ต๊อกได้มาตัวใดครับ
อา
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้สามใบ
อา
มาเบิ่งครับ
หามื้อแล้วครับ เอาลอตเตอรี่มานี่
เพิ่นหามือแล้วว่ะ
ครับ ได้ลอตเตอรี่มาห้ามื้อแล้วนี่
อ๋อ โอ้ยขนลุกขนลุกขนชันเลย นะครับเนาะ อ่านะครับเด้ออ่าต้นมะขามอ่า วันที่สิบสี่นะครับ อาจารย์ต๊อกก็บ่ได้มานั่งเนาะเพิ่นติดงานเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยัง นะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับแฟนคลับทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็มื้อนี้ก็ อาจารย์ต๊อกได้ตัวใดขนลุกเลยว่ะ
เบิ่งความบังเอิญ เบิ่งความบังเอิญ
เออความบังเอิญอย่าจอดซื้อไว้หามือแล้วเพิ่นหัวกลับมาบ้านครับเนี่ยเพราะว่างานศพของเอ่อ
พ่อ พ่อเฒ่าใหญ่
พ่อเฒ่าใหญ่นะครับพ่อเฒ่าใหญ่เรานะครับพ่อเฒ่าใหญ่ของอาจารย์ต๊อก
ครับ
อ่าแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แต่โดนแล้วครับเนี่ยเพิ่นซื้อไว้หามือละ นะครับเนาะ ว่าตัวใดอ่ะ ยกให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวใด
อ่า เบิ่งตัวแรกครับ
เบิ่งตัวแรกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงกับน้องบุ๋มบ่ครับเนี่ย โอ้ยางแจ๋วเลยครับเนี่ย
บังเอิญ บังเอิญคักบ่
บังเอิญครับบ่ครับเนี่ย โอ้ยยางคักเลย
ครับ
ตรงกับน้องบุ๋มเลยครับ เนาะครับ อ่ะลองเอาใบลองเอาเอาใบที่สองบ้างไปนะตัวใดเอา
อันนี้ อันนี้มันเป็นตัวเดียวกันเนาะนี่เนาะ
อันนี้มันตัวเดียวกัน
ครับ ชุดเดียวกัน
อ่าเดี๋ยวใบใบใบที่สองมั้งครับเนี่ย นี่กับสามเก้าหนึ่งครับเนี่ย มีอยู่ใบเดียวซ้ำ
ครับ
นะครับเนาะ ป๊าดมาตรงกันเนี่ย อันนี้เพิ่นว่าที่เด็ดเลยครับ มีเหลืออยู่ใบเดียว เขาเขาขอแบ่งเจ๋งเลย
เขาขอแบ่งครับ
เขาขอแบ่ง
<chuckles> เขาขอแบ่ง
นี่ครับเนี่ย เขาขอแบ่งเนาะของอาจารย์ต้องเนาะครับเนาะ
เขาขอแบ่ง ครับ
ปัดตู้มาขอกันน้องบุ๋มเนาะเนี่ยน้องบุ๋มสองเก้าหนึ่งนะครับอันนี้สามเก้าหนึ่งนะครับเนาะ
นี่ ครับ เพิ่นขอแบ่ง
อ่าที่เพิ่นให้เบิ่งอันตัวแรกน่ะคือเพิ่นซื้อตัวกลับครับนะครับเนาะ
ครับ
ซื้อหนึ่งเก้าอันนี้คือที่เด็ดครับเนี่ย แล้วก็มีอีกที่นึงเอา
เออ
ของน้องบุ๋มเอา
เออ ใบนี้คือใบเพิ่นเอามาเปลี่ยนครับนี่
อ๋อนี่แหละครับอ่าของน้องบุ๋มให้สองสองกับสองสามนะครับเนี่ย
ครับ
นี่ครับโอ้ย
ครับ
ได้แค่นี้ครับ ได้อยุ
ครับ
สามใบเท่านั้นนะครับเนี่ยของอาจารย์ต๊อก
ครับ อันนี้ ครับใบนี้เป็นใบบังเอิญเนาะครับนี่
อืม
พอดีไปซื้อลอตเตอรี่ไปพ้อกัน
อ่า
เพิ่นขอเปลี่ยนใบหนึ่งครับ เพิ่นขอดึงเอาของผมไปใบหนึ่งคือขอดึงเอาตัวเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ขอดึงเอาเก้าหนึ่งไปใบหนึ่งแล้วก็เพิ่นก็เอาตัวนี้มาเปลี่ยนเอาคือได้มันได้คนละสองใบนะครับ
โอ้ โอ้
ตามจริงแล้วมันสิได้คนละสองใบคือผมสิได้เก้าหนึ่งอยู่สองใบ
เออ
แล้วคนที่มาซื้อน่ะเพิ่นก็สิซื้อสองสามนี่เป็นสองใบจั่งซี้นะ
อืมอืม
เพิ่นขอฉีกเอาใบหนึ่งจั่งซี้เพิ่นก็ฉีกของเพิ่นมาให้ผมใบหนึ่งคือเปลี่ยนกันนะครับเอาคนละใบเพิ่นว่าห่าเที่ยมีโชคนำว่าซั้น
อืม อืม อ๋อ
ครับ
บ่แม่นหยังหรอกครับขนลุกเพราะหยังวะเพราะว่าเก้าหนึ่งกับสองสามเลขน้องบูมครับผมสองสองสองสามเนี่ยครับที่น้องบูมซี่นะครับ นี่แหละครับ คือว่า
ความบังเอิญความบังเอิญครับผม
ผมเอิ้นคือขนลุกหลายยอมรับนี่ครับเนี่ย
ครับ
นี่ครับเนี่ยนี่เนาะครับเนาะอาจารย์ต๊อกได้ครับในซื้อไว้ตั้งแต่หามือแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
ตรงกันนี่แหละครับ ผมเดี๋ยวต้นมะขามใกล้สิตรงอีกแบบนี้ก็โอ้ยเนี่ยเมียนแล้วครับเก้าหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็สองสามนะครับ
ครับ
โอ้ยถ้าออกแบบบนล่างในชุดนี้แล้วโอ้งามคักงามคองเนาะ
ครับ
พี่น้องเอ้ยเสียดายหลายอุ้ยงามคักครับ นี่แหละครับ คือมาตรงแต่ผมไปหาผม ผมไปหาเพิ่นหันน่ะเพิ่นหัวก็มางานศพเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะว่าตีหาเพิ่นน่ะกลับแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นอ่าเฮ็ดงาน
ครับ
นี่ละเพิ่นได้ลอตเตอรี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาเพิ่นได้จังซี่มานะครับเพิ่นไปเฮ็ดงาน
ติดงานครับ
คือสิบ่ได้เจอกันเลยนะครับ
ครับก็สิโดนอยู่ครับอันนี้หลายมื้อครับ
โดนอยู่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเนาะครับไปเฮ็ดงานอีกอยู่อำเภอหนึ่งพุ่นนะครับเนาะเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม อ๋อ มีสายเข้าครับ
อ่ามีสายเข้าโอเคโอเค
ขอขอขอรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอรับสายไปหนึ่ง
ฮัลโหลครับ
เนี่ยครับนะครับ นี่ละตรงกันเป๊ะเลยกับน้องบูมป๊าดงวดที่แล้วก็ตรงกันนะครับเนาะมานางเนาะมาเนี่ยมาเพิ่นไปจังไดเด้อเพิ่นซื้อก่อนน้องบูมนะครับเนี่ยซื้อหางวดที่แล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กลับบ้านนะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กลับบ้านเลย
ครับ ครับ
นะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดงาน ผมไปหาเขาไปเจอเพิ่นไปเฮ็ดงานนะครับ ที่เพิ่นไปซื้อมื้อนี้ก็ไปหาพอดีเนาะว่าเอาลอตเตอรี่ว่าคนลุกแล้วเนาะเอาคนลุกแล้วเนาะครับเอาจัดเต็มที่เลยครับเนาะเก้าหนึ่งนะครับจัดเต็มที่เลยเก้าหนึ่งก็สองสามเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องมาซื้อเลขอื่นหรอกครับซื้อเลขนี้แหละครับเนี่ยจังครับยอมรับยอมรับ
แต่ว่าเลขที่มันเลขสูตรคำนวณน่ะที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ อันที่ อันนี้ที่ฝากเพิ่มเติมมานะชุดหนึ่ง
เนี่ยฝากฝากมาเติมอ่ะ
ครับ คือเลขที่ว่าเฮ็ดไว้นี่ ตัวเด่นตัวเน้นของผมเลยนี่แปดห้าครับ
อืม
แปดห้าแล้วก็สามห้า
แปดกับสามตัวเดียวกัน
ครับแปดก็เพราะว่าแปดกับสามมันเป็นตัวเดียว ถ้าซื้อถ้าเกิดว่าซื้อแปดห้าก็ต้องซื้อสามห้านำจั่งซี้นะแต่ตัวหลักๆที่ว่าผมเฮ็ดได้เลยน่ะก็คือแปดห้างวดนี้ได้แค่ชุดเดียวครับได้แค่แปดห้าชุดเดียว
อืม อืม
แต่ตัวสามห้าเนี่ยคือแปดกับห้ามันเป็นตัวเดียวกันก็คือเราซื้อกันไว้อันนั้นคือตัวกันครับ
อืม แปดแปดหาตัวเดียวเลย
มันก็ หลายงวดแล้วเดะครับ ที่ว่าผมเฮ็ดมาแล้วมันได้สามได้สามชุดสี่ชุด แต่ว่างวดนี้ได้แค่ชุดเดียว
อืมว่าเลขฝัน
ครับ งวดนี้ได้ชุดเดียวคือได้แปดห้าเลย
อืม
ก็ลองหาจับไปเบิ่งนะครับ เอฟ ซี หาเบิ่งลอตเตอรี่เลือกหาไปเบิ่ง
แปดห้า
ครับแปดห้าอันนั้นคือเป็นเลขสูตรคำนวณอันนั้นคือได้แปดห้าตัวเดียว
อืมแต่ว่าแต่ว่าไอ้ที่ลอตเตอรี่นี่ที่มาที่ไปเป็นไดมันต่อไป
สี่ศูนย์ ลอตเตอรี่อันนี้นี่คือผมฝันนะครับ อันนี้มันเป็นก็อยู่ในสูตรคำนวณก็มี
อืม
มีแต่ว่าผมบ่ทันได้จับใส่กันบัดนี้บังเอิญผมมาฝันฝันเกี่ยวกับรถนี่แหละก็คือฝันว่าขี่รถล้ม
อืม
ขี่รถล้มแล้วรถมันขาดครึ่งแต่ว่าช่วงข้างหน้านี่ก็คือมันหมุนเบิดจั่งซี้นะช่วงข้างหน้ารถก็เลยหมุนเบิดผมก็เลยไปเบิ่งทะเบียนรถทะเบียนรถน่ะมันสี่ตัวน่ะมันหนึ่งหนึ่งเก้าสี่แต่ว่าเก้าสี่บ่ทันแล้วเก้าสี่มันออกไปแล้วบัดนี้ก็คือเหลือหนึ่งเก้าแล้วครับบัดนี้
อืม อืม หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับเหลือหนึ่งเก้าลอตเตอรี่ผมก็อยากได้เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าสี่แหล้วตัวนี้แต่ว่าอันนี้มันบังเอิญไปเป็นเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยเป็นเก้าหนึ่งเก้านี่
เป็นเก้าหนึ่งเก้าเนาะ
ครับใจจริงผมก็อยากได้หนึ่งหนึ่งเก้าล่ะ
อ่า
เพราะว่าซื้อตามทะเบียนรถเลยนะ
อืม
แต่ว่าเก้าสี่นั่นออกไปแล้วแต่ว่า
เก้าสี่
ครับ
มันมันมันหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เนาะ
ครับหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งเก้าสี่
ทะเบียนรถ เหลือแต่หนึ่งเก้า
ครับเหลือหนึ่งเก้าแต่เลขหนึ่งสี่นี่คือสิออกบ่ได้ดอกเลขหนึ่งสี่
อืม
มันเป็นคันที่ศูนย์ศูนย์สี่น่ะออกได้แต่หนึ่งสี่นั่นมันเป็นจั่งใดบ่ได้หลายปีแล้ว
อ่าที่ แม่น
ตั้งแต่ที่ผมเฮ็ดมาคำนวณมาแล้วก็จับสถิติมานี่ก็คือบ่เคยออกเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
มันเป็นเลขจั่งใดล่ะเลขออกยากที่สุดเลยก็คือเป็นไปบ่ได้ดอกถ้าสิออกหนึ่งสี่ถ้าสิออกนี่คือสิอาจสิออกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งไปจั่งซี้แหละ
นี่แหละเนี่ยเขามาเขาก็น้องบูมแท้เนี่ยนะเลขที่อาจารย์ตอกซื้อมาเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
นี่แหละครับสองสามกับแมนครับแม่นบ่ล่ะครับที่ผมเอาให้เบิ้งนะครับมีสองสองกับสองสามแม่นบ่ล่ะคือผมสิสรุปตัวนี้แล้วของเลขน้องบูมมีเก้าหนึ่งกับสองสองกับสองสามพอดีอาจารย์ตอกมาจับได้ครับเนี่ยจับได้ก้อนน้องบูมอีกแล้ววะเนี่ย
ครับ
หาเพิ่นจับได้เพิ่นเพิ่นไปซื้อมาตั้งหามือที่แล้วนะครับเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเพิ่นฝันเจ้าก็รถเพิ่นเนาะครับเนาะรถเพิ่นก็ข้างหน้ายังไม่ทันออกแม่นบ่ล่ะ
ครับข้างในยังบ่ทันออก
อ่าบ่ทันออกคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ป๊าดมาบังเอิญครับโคตรบังเอิญคือบังหันน่ะบังเอิญคือบังหันน่ะจัดเต็มนะครับเอฟซีนะครับเนาะอันนี้คือจากอาจารย์ตอก
อิหยังที่บังเอิญ
confirm นะครับเพราะว่า
ครับ
ตรงกับเลขน้องบุ๋มปั๊บเนี่ยเอาเลยครับผม โอ้ ขนลุกขนลุกเว้าเว้าง่ายๆขนลุกเนาะครับเนาะ
ครับ
สองสามก็ได้มาบ่แม่นว่าได้มาธรรมดาเลยครับสองสามเนี่ยครับนะ เขามาขอเปลี่ยนเอาขอเปลี่ยนเอาเก้าหนึ่งสองสามแสดงว่าโชคนี่ที่เขามาคักๆเนี่ยครับเนาะ
ครับ ครับ
เต็มที่เลยครับเนาะนะครับเนาะเต็มๆเลยครับเนาะ ป๊าดทั้งสองสามทั้งเก้าหนึ่งครับของน้องบูมเนาะ แต่ว่าน้องบูมนี่สี่สองนิ้วคือสองสองนะครับแต่ว่าน้องบูมจะมาสี่สองสามอีกนะครับเนาะคือซื้อสองสองก็สองสามนะครับแล้วก็เก้าหนึ่งเลยครับเนี่ย เลขสามคู่งวดเนี่ย
ครับ
คอยเบิ่งเลขต้นมะขามนะครับเด้อ เลขต้นมะขามถ้าตรงกันเนี่ยปั๊บเนี่ยโอ้จัดหนักเลยครับจัดหนักเลย เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะ
ครับ
ก็คือ อ่าคือโชคลาภมาท่านนี้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะป๊าดเงินไหลอาจารย์ตอก มันเป็นไปบ่ได้เลยนะ
บังเอิญครับ
ยังว่าคนลุกจนเอื้อนอาจารย์อยู่บ้านอาจารย์ตอกครับเพิ่นมีงานอ่านี่เนาะเพิ่นเอ่อ เป็นงานศพนะครับเนาะงานศพของอันยายเฒ่าเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ยังตกเย็น
มาเพิ่นเปิดเสียงเพลงเพลงเสียงดังก็เลยก็อยากให้พี่น้อง ได้รับรู้อยากได้ฟังกันเลยว่าอาจารย์ต๊อกเดี๋ยวไปที่ อ่าบ้านแม่เนาะไปไปไปบ้านแม่ผมจังซี่นะก็เลยอ่าให้มาถ่ายทอดให้แฟนคลับพี่น้องนะครับเนาะนี่แหละคืออาจารย์ต๊อกโตกิ่งนะครับเนาะ ที่เราไม่ได้เจอมาตั้งนานคืออาจารย์ต๊อก
ติดงานครับ ติดงานครับ
ติดงานไปเฮ็ดงานนะครับได้งานเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับเนาะก็คือ เพิ่นได้เฮ็ดได้ขับรถได้เอ่อเฮ็ดงานนะครับเนาะก็เลยอ่าเขาเรียกตัวเพิ่นก็เลยไปนะครับเนาะ
ครับ
ก็ธรรมดาแหละครับเนาะทุกคนต้องมีงานนะครับเนาะ
ครับ
จะมานั่ง
อยู่ซื่อซื่อเงิน
อ่าโชคลาภก็ มันก็ มันก็เป็นธรรมดาแหละครับมันก็ต้องมีงานเพราะว่า
แม่น ครับมันต้องมี มันต้องมีทุนสำรองอะครับ
มันต้องมีทุนสำรองนะครับเนาะธรรมดาแล้วนะครับเนาะ
เพราะว่าอันที่ได้
ฮะ
อันที่ได้มาแต่ก่อนหน้านี้ก็เอาไปใช้หนี้เขาเบิดแล้ว
เออ ใช่นี่หมดแล้วเนาะ
<chuckles> อันนั้นก็ไปใช้หนี้ใช้สินเขาเบิดแล้ว
งวดนี้ครับเนี่ยเริ่มมาแล้วครับตรงกันแล้วครับถ้า
ครับ
อาจารย์ต๊อกก็มานั่งที่ต้นมะขามเนาะก็ได้เลข ตรงกันกับน้องบูมเนาะครับเนาะ สุดยอดอันนี้คือมันยังไม่ได้นักต้นมะขามครับก็คือความบังเอิญอีกแล้วครับเนี่ยคือความบังเอิญนะครับเนี่ย
ครับ
นะครับคือ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับกับสองสามใช่เนี่ยเลขเรานะเราซื้อเนาะครับนะ แต่ว่าเลขสูตรเราแปดห้า
ครับ
แต่ว่าเลขเราอีหลีเนี่ยเราได้มาเนี่ยคือเก้าหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
คือเลขเราเลขเราฝันนะครับเราจะซื้อเลขฝันครับ
ครับ
เลขฝันเพราะว่าอาจารย์ต๊อกกับหูจักดีตัวนะว่าคืออาจารย์ต๊อกการฝันเป็นจังได การฝันเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ
ว่าเลข เลขตัวนี้ผมเคยฝัน
การฝันก็เจียวรถอ่ะ
เลขตัวนี้ผมเคยฝันได้สามตัวตรงมาแล้วนี่ เนี่ยเลขชุดเนี่ย
ก็ได้ฝันสามตัวเออแมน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 
ครับ ก็ที่ถ่ายไปตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมิถุนา
เออแมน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 
ช่วงประมาณเดือนมิถุนา เดือนพฤษภา
ได้สามตัวตรงเนาะ
ครับ นี่ ๆนี่ล่ะเลขตัวเนี้ย
เอ้ยได้ได้ได้สามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ดช่วงนั้นน่ะ
สองร้อยนะ
ครับ ชุดนั้นได้สามตัวโต๊ดครับ
โต๊ดสองร้อยเออ
เนี่ยเลขตัวนี้มันเคยออกมาแล้วเนี่ย
เออ เนี่ยมันฝันอีกป่ะนะ
ครับ แล้วมาฝันมาฝันซ้ำอีก
แฮงจัง เออ
เพราะว่าเลขซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ มันเป็นไปได้เบิดล่ะครับ
แมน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 
ตัวเก่าเคยออกไปแล้วก็เอามาออกได้คือเก่า
โอ้เข้ากันน้องบูมอีกว่าเลยว่าเป็นธรรมดาเด้อว่ะนะ น้องบูมน้องบูมเพิ่นก็มีแล้วเนาะ
แต่ ครับ
น้องบูมเพิ่นมีไอ้อ่า อิหยังไอ้
มีเส้นมีเส้นทางนั้นมีเส้นทาง
อิหยังไอ้ อยู่เทิงฟ้านะ
เทวดา
บ่ไอ้ หลวงตา
โอ้หลวงตาโอ้หลวงตาเพิ่น
หลวงตาอยู่เทิงฟ้า
โอ้หลวงตา
มันจะมาซอยว้าคันเอายากๆเด้คันน้องบูมอะ
ครับ
คันหลวงตาบ่ลงมาหาเนี่ยจั่งใดก็บ่ได้ งอแง
อืม
นะครับนะครับ นี่แหละครับคือ อาจารย์ต๊อกนะครับ อาจารย์ต๊อก ขนลุกกันนะครับเอ้านั่งคุยกันเนาะนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมา เพราะว่า อันก็เลยบอกว่าน้องบุ๋มในตัวนี้นะ เอ้าอย่าให้เบิ่งทีเด็ดมาซั่นว่าเอ้าก็เลยว่าทีเด็ดแบบนั้นเนาะก็เลยเอาตัวนี้ผมมันเนาะโอ้ยผมก็เลยว่าไปบ้านเลย ไปไปมองเงียบๆว่า มองท้ายบ่ติดเพลงนะว่า เลยไปไปบ้านแอดว่าซั่นว่ามามาว่าอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เนาะนั่นแหละผมมาเนาะ เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่านะครับ
มันก็บ่แน่นะครับความบังเอิญมันเกิดแล้ว
อ่ะ ความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้
ครับความบังเอิญ่
แม นคักอีหลี
ความบังเอิญมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่าความบังเอิญเกิดขึ้นแล้วนี่ครับนี่ นะฮะยกให้เพิ่นมาอีกแค่เออนี่แหละนะครับเนี่ย
โชคลาภวาสนาอาจจะเกิดตามมา
เออนี่แหละครับเนี่ยนี่ของแท้ครับ กับน้องบูม โตเดียวกันแป๊บเลยนะครับเนาะ แต่ว่าเขาเป็นซื้อเน้นบนเนี่ย อ่าผู้ใดอ่า เบิ้งเลยคลิปนี้นะครับแล้วจัดเลยครับจัดเต็มๆนะครับไม่ต้องไปซื้อเลขอื่นเลยครับซื้อเลขนี้นะครับเลขน้องบูมก็เลขอาจารย์ต๊อกเลยครับโตเดียวกันครับเนาะ
แรงนี้แหละ
ซื้อแค่นี้ละแค่นี้ละ
แรงนี้แหละผมสิเข้าเวฟ
เออนี่แหละครับแล้วจะเขาเบียบทันนะ
บ่บ่ทันบ่ได้เดี๋ยวโดนกว่านี้อั้น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านะครับก็ ขออ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สไตล์ธนากรได้ด้วยครับเด้อมีสิ่งดีๆสไตล์ธนากรกะ อ่าเอามาให้พี่น้องอย่างเสียแล้วนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปที่นี่
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ต๊อกสวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดี